สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินซูริกนะคะกำลังรอเช็คอินอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเรามา
สวัสดีครับ
เออเรามาเช้า
มาแต่เช้าโพด
เออกำลังรอขึ้นเครื่องรอเช็คอินขึ้นเครื่องนะคะ
จ่ายอยู่นี่เยอะเป็นชั่วโมงเลยนะ
อือหือ
แต่สบายสบายเดี๋ยวนี้ก็หนาวเดียวแต่จักหน่อยก็ฮ้อนสบายนะ
เออ
เจอกันอยู่เมืองไทยบ่
เจอกันอยู่เมืองไทย
เออ
อีกบ่ายโมงเขาขึ้นเครื่องนะ ตอนนี้รอเช็คอินอยู่นะคะ รอน้องด้วย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วหมูอ้วนมาแล้ว
หมูแดงหมูแดง
ครบทีมนะคะมือนี่
<laughs>
เยยเยย
Könnt ihr auch gleich da fliegen?
คุณน่ะ
Also so. Aber schau bei uns auch.
เก็ตนะหมูเด้ง อันนี้หมูเด้งใหญ่
Happy New Year!
อาจิเชตวีเดียฮัลโหลจัชลีฮัลโหลกลีเนี่ยอารุณเอ้ยอารุณมาสันนิรันดร์
Die kleinen Buben.
นี่ก็ไปด้วยน้องนิรันดร์ไปด้วยอย่านี่เนี่ยบัวปะลิน้องนิรันดร์ก็ไปด้วยนะจ๊ะ
Seid ihr gut gerutscht? Habt ihr
เบิ่งกระเป๋าพี่น้อง
Ich auch.
พี่ฟินเฮ้ยเบิ่งกระเป๋ากลุ่มนี่เก้าคนนะคะ <laughs> กระเป๋ากระเป๋าจากอ่านเอาว่าเอ้ยเบิ่งเต็มเครื่อง <laughs> เต็มเครื่องเลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะคะตอนนี้กำลังรอเช็คอินนะคะก็หน่อยเช็คเร็วๆพี่น้องเหลือของหลานของน้องมันยุ่งยากเพราะว่ามันมีเด็กน้อย
Hast du gesehen? Hast du das gesehen? Gut.
โอ้นาเดีย ที จี อะไรคะ ที จี เก้าเจ็ดหนึ่งนะคะ บินบ่ายโมงนาเดียดีใจไหมคะ นาเดีย ดีใจไหมนี่ค่ะ ตอนนี้เรารอขึ้นเครื่องอยู่นะคะ
ดูสิคะ
ไหนอะไปแล้วเครื่องบินดูพ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อนเอาไปใส่แดดแล้วเอาไปรับวิตามินดีแล้วพ่อลูกอ่อน มาแล้วค่ะมาแล้วการบินไทยมาแล้ว
มาแล้วบ้าน
เออดีใจไหมคะ
ค่ะ
หันหน้ามาชิจ้า และกำลังจะมารับนาเดียแล้วนะคะ นี่ แต่ละคน แต่ละคนนะคะ แต่ละคน <laughs> เอามิกกี้ไปใส่ละ สูบยาอีกแล้ว <laughs> ดูสิมิกกี้นั่งไหนอะ ฮาย เย้ เดินตามป๊าป๊าค่ะ เอาดีปีใหม่ค่ะ นาเดียเดินตามหลังป๊าป๊าลูก เดินตามหลังป๊าป๊าอย่า ดูสิแซมมี่มิกกี้นั่งไหนอะ ไหนแซมมี่มิกกี้นั่งไหนนะ แซมมี่มิกกี้นั่งไหนนะ สวัสดีค่ะ
อดนอนเลยนะฮะ
เอานี่เหรอเอาแซมมี่มิกกี้อยู่หลังเราเหรอ ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ
ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ
ขึ้นเครื่องแล้วนะคะเจอกันเมืองไทยค่ะ
บายบายสวิตเซอร์แล
บ๊ายบายสวิตเซอร์แลนด์
นด์ แล้ว
ขึ้นยัง ขึ้นแล้ว ถึงแล้วจ้า ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ กรุงเทพแล้ว
Ja,
ถามตลอดเวลาถึงยังถึงยัง
เดี๋ยวก็ได้นอน เดี๋ยวก็ได้นอน
เป็ดซื้อ เห็นไหม
ว้าว
เป็ดซื้อมันกระแดง
ดูโดนนอนนะ
ไปแล้ว น่ารัก ถึงอุดรแล้วจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม Happy New Year ครับผม
Happy New Year
ดูดูช่างภาพช่างภาพ
ช่างภาพเยอะแยะเลย
ช่างภาพช่างภาพช่างภาพนาเดียนาเดียนาเดีย
เดี๋ยวค่ะหาพ่อนะ
นาเดียนาเดีย
เป็นสาวแล้ว
สาวแล้ว
ขายาวเลยลูก
สูงมากเลย
เหรอสูงปะ
สูงสูงสูง
สูง
เดี๋ยวก็สูงเหมือน พ่อนัทพ่อนัท
ฮะ
นาเดียเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยไม่นอนตื่นเต้นตาตามันก็มานอน